วิธีแบ่งพาร์ติชันใน Windows 10 คลิกที่ไอคอน shortcut File Explorer ที่ taskbar ที่หน้าต่าง File Explorer ที่แถบทางซ้ายมือคลิก This PC เลือกไดรฟ์ที่ต้องการแบ่งพาร์ติชัน ในที่นี้จะแบ่งพาร์ติชัน Drive C เป็นตัวอย่าง ให้คลิกขวาที่ Drive C คลิกที่ Property ที่หน้าต่าง Local Disk C Property จะเห็นว่าพื้นที่ Drive C มีขนาดประมาณ 250 กิกะไบต์เหลือพื้นที่ว่างสำหรับสร้างพาร์ติชันใหม่ประมาณ 147 กิกะไบต์ จากนั้นกดปุ่มโอเคเพื่อปิดหน้าต่าง กดคลิกขวาที่ This PC คลิกที่ Manage ที่หน้าต่าง Computer Management ที่แถบทางซ้ายมือ คลิกที่ Disk Management หรือคลิกที่ปุ่ม Start ที่มุมด้านล่างทางซ้ายมือ พิมพ์ disk mgmt.msc จากนั้นกดปุ่ม Enter หรือคลิกที่ Open เพื่อเรียกใช้งาน Disk Management คลิกเลือก Drive C เพื่อแบ่ง Partition คลิกขวาที่ Drive C คลิก Shrink Volume ระบบกำลังจัดสรรพื้นที่ว่างที่ใช้ได้จริง ที่หน้าต่าง Shrink C ระบุขนาด Partition ใหม่ที่ต้องการ หน่วยเป็นเมกะไบต์ จากนั้นกดปุ่ม Shrink Partition ใหม่ถูกสร้างเรียบร้อยแต่ยังใช้งานไม่ได้ ให้กดคลิกขวาที่ Partition สร้างใหม่ คลิกที่ New Simple Volume ที่หน้าต่าง New Simple Volume Wizard กดปุ่ม Next กดปุ่ม Next เลือกตัวอักษรระบุ Drive ที่ต้องการ แล้วกดปุ่ม Next ที่ Volume Label พิมพ์ชื่อ Drive ที่ต้องการ แล้วกดปุ่ม Next กดปุ่ม Finish Drive สร้างใหม่ ถูกฟอร์แมตเรียบร้อย สามารถเก็บไฟล์ย้ายไฟล์ได้ตามต้องการ วิธีลบ Partition ใน Windows 10 เลือก Drive ที่ต้องการลบ กดคลิกขวา Drive ที่ต้องการลบ เลือกคลิกที่ Delete Volume กดปุ่ม Yes เพื่อยืนยันการลบ Drive ที่ถูกลบจะกลายเป็น Partition ใหม่ ให้รวม Partition ใหม่กับ Drive ที่มีอยู่แล้ว เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ Drive วิธีรวม Partition ใน Windows 10 เลือก Drive ที่ต้องการรวม Partition กดคลิกขวา Drive ที่ต้องการรวม คลิก Extend Volume ที่หน้าต่าง Extend Volume Wizard กดปุ่ม Next กดปุ่ม Next กดปุ่ม Finish การรวม Partition เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ Drive สำเร็จแล้ว คุณจะเห็นว่าขนาดพื้นที่ Drive C เพิ่มขึ้นจาก 150 กิกะไบต์เป็น 250 กิกะไบต์